ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆสถานที่เลยนะครับที่เอาวันนี้มาเป็นกำลังใจให้กับนพรัตน์ไม้หอมชาวอยุธยา
นะ ครับ
ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวลองให้ฟังครับฮะ
พี่มีปัญหาอะไรนักหนาเลยพี่ฮะ ผมจะบอกให้พี่ใจเย็นนิดนึงไม่ได้ว่าอะไรพี่เอาเอาจริงเอาจริงไม่ไหวเอาจริง อะไร
อ๋อคอยฟังเพลงจะฟังเพลงอะไรครับฟังเพลงอะไร
อ๋อมาตั้งแต่กี่ทุ่ม ใครอยากเพลงเอา
อ่า
ยังไงแน่ สรุปแล้วพี่ขอหรือคนอื่นขอแน่ อ๋อให้ครับ
คิดถึงจังเลย
พี่ใช่
ผมได้อยู่สองเพลงคิดถึงจังเลย
เขาอุตส่าห์ขอเพลง
คิดถึงจังเลยได้ไหม
มอบให้อ่า จบนะ ให้แล้วจบนะ ตามคำขอครับ และตามคำขอ โอเค ถึงจังเลยนะฮะ มอบให้
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย เออ ปลา
พอจะพี่เองอ่ะ
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ หัวใจของพี่เรียกเจ้า เย็นและเช้า ค่อนคืน หยิบเอารูปที่เธอ ให้ไว้ มาดูที่ไร ใจ สะอื้น กลัว อยู่ข้างหลัง มาตื้อน้องนางคนเย็น ที่จนต้องฝืน ร้องไห้ โอ้ อากรุงเทพ เที่ยวหางานทำ ตากแดดหน้าดำที่ต้นทางไป ทั้งงานรับจ้างทุกแห่งหน เป็นเพราะความคนยากเข็ญ กับเธอ ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณ
โอ้ น้อง อย่าให้พี่มอง เพราะน้อง
ครับขอบคุณ
พี่รักเนื้อนวลสุดซึ้ง คิดถึงพี่บ้างหรือเปล่าเธอ สิ่งนี้ สิเธอ คิดถึง อีกแล้ว
คิดเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับแม่ผัวขอบคุณแม่แม่หมวยนะครับแล้วก็ชาวดินแดงนะครับแล้วก็ขอบคุณครับ
ครับ
ของอานิตนะครับ มานะครับ
ขอบคุณนะครับผม
ดูดูซีดีซีดีกับตัวจริงอันไหนแก่กว่ากันนะครับ ตัวจริงหล่อกว่าใช่ไหมครับ
ตัวจริงรอกว่าเยอะ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ พี่มอบมาให้สองร้อยบาทนะครับก็ขอให้ย้อนกลับ นะฮะให้มาสองร้อยบาทก็ขอให้ย้อนกลับไปสองร้อยล้านนะครับ
พี่ครับ อุ้ย
ครับขอบคุณมาก
ทำไมไม่เอาสองร้อยล้านเอาไว้อะ
สองร้อยล้านนะลมๆแรงๆแต่นี่แน่ๆนอนสองร้อยล้านได้แน่ๆ
บ้าจริงเชียว
จัดให้แล้วนะครับคุณพี่อารมณ์ไม่เสียแล้วนะ
ได้รับรางวัลจากพี่ก่อน
ขอบคุณครับมาจากดินแดงใช่ไหมครับ ครับขอบขอบคุณมากครับ
จำแม่นนพรัตน์